มันเอาข้างในนี่เลย
นี่แหละตัวใหญ่มันเอาข้างในนี่แหละไปนี่
เออ
ข้างในเป็นอหย่างครับ
เป็นทองแดง
ทองแดงครับ กอฟิว
มันก่อฟิวของบนนะครับ
มันตัดไอ้สายดิน เป็นสายดินสายลวดนี่ครับ มันตัดออกแล้วมันมาเฮ็ดตะขอเกาะลงมา
มันก่อฟิว
อืม
ของบนนะ
มันเกาะเกาะเกาะตัดฟิวนะครับเกาะตัด
สิบปี
เหล็กมันไอ้มันงัดงัดเอาทองแดงออกจาก
ออกจาก
หม้อแป้งครับ
หม้อแป้งแล้วมันหามาไว้ข้างนอกครับ
มันหามเอาไปใส่รถข้างนอกเพอมันบ่กล้าถอยรถเข้ามาข้างใน
อืม
ยังบ่ทันได้เปิดครับเพิ่ง
ขึ้น
เพิ่งจะทำบุญโรงงานเมื่อขึ้นเก่าครับเดือนเก้า
เดือนสิงหา
เดือนสิงหาเนาะ
เดือนสิงหาครับ
เดือนสิงหาเนาะ
ครับ
ได้แจ้งความไว้ได้บ่ครับ
ได้แจ้งอยู่ครับ
แจ้งแล้วครับ
บ่เพิ่นรับแจ้งว่าจะได้ต้องการจะได้แน่เพื่อแจ้งความนี่
ต้องการให้
ต้องการจะให้เพิ่นจับโจรให้มันได้แหล้วครับ
อืม
ได้ยินว่าโจร ชุกชุมอยู่ครับ
อืม
เห็นว่าก่อเหตุหลายเรื่องแล้วครับ
เออ
ได้ยินว่าเขา
เดี๋ยวก็ลัก
อยู่ ไอ้ ของเสกสรรก็ถือเอาหว่าง สี่ห้ามื้อว่าหั้นครับ
ทองแดงนี่ในนี่ประมาณจักกิโลประมาณโดยเฉลี่ย
ก็จะประมาณสี่ถึงห้าร้อยโลครับ
โอ้โห สมมุติทองแดงมันตกกิโลเท่าไหร่
ประมาณ
ประมาณสองร้อยน่าสิได้อยู่ตัวนี้
สองร้อยเนาะ
ครับ ราคาตัวนี้เอ่อซื้อมาสองแสนประมาณสองแสนห้าสองแสนหก
อืม
แต่กับมือแรกเลยนะประมาณสามแสนกว่า
มือ
ฝากถึงเจ้าหน้าที่บ้านเมืองให้
อยากให้
เร่ง
นำจับคนร้ายให้ได้ครับ
นำจับคนร้ายมาได้ให้ได้นะ
ครับ เฮ็ด
จับให้
อุกอาจ
อย่าโอกาส
ได้เป็นอย่างอย่าง
แรงครับ
แท้นะเป็นเป็นตัวอย่างนะ
เทื่อๆแหน่มันอุกอาจโพด